สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงภาพรวมก่อนของตัวระบบ m-commerce นะครับ เป็นระบบขายของออนไลน์นะครับ ว่าภาพรวมเนี่ยของเราเนี่ยมี แบบไหนทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนที่จะไปลงลึกเรื่องระบบหลังบ้านนะครับ คืออาจจะขอ อธิบายตามสไลด์ที่มีเลยนะครับ ก็อย่างแรกคือตัวของเราเนี่ยคือ หลักๆคือรับชำระเงินด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือการแจ้งโอนเงินก็ได้ผ่าน Payment Gateway พวก PayPal Omise นะครับ อย่างที่2คือสามารถระบุสถานที่จัดส่งด้วยตำแหน่ง GPS แล้วก็แผนที่ ครับส่วนที่ 3 คือเรื่องของการจัดการคำสั่งซื้อนะครับ ในเรื่องของ จัดการคำซื้อผ่านบนเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Keate Manager ก็ได้ นะครับจะเป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดออเดอร์หรือ control ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ4คือมันสามารถคำนวณค่าขนส่งได้หลากหลายรูปแบบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามจำนวนการสั่งซื้อ หรือกำหนดค่าขนส่งตายตัวนั่นเอง ก็จะมีอีกประมาณ 2-3 ฟังก์ชันนะครับ ที่สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีการสรุปรายงานรูปแบบสถิติต่างๆ ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ระบบชำระเงินอย่างที่ว่าก็คือเป็นลักษณะของการแจ้งโอนเงินแล้วก็มา ยืนยัน รายการโอนผ่านแอปพลิเคชันอีกทีหนึ่งก็จะมีขั้นตอนในการจัดการมัน นะครับผมรวมที่อย่างที่ 2 ก็คือการทำ Payment Gateway ผ่านตัว PayPal นะครับ สถานที่จะส่งก็คือมีการระบุได้ว่าเราเลือกได้ว่าเราจะกำหนดว่า ขอที่อยู่อย่างเดียวหรือเปล่า หรือจะบวกตำแหน่ง GPS ด้วยเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกกับ ทีมงานในการจัดส่ง นะครับ ตัวนี้ก็จัดการผ่านเว็บผ่าน mobile app นะครับ ขนส่งกำหนดได้อย่าง 5 แบบนะครับ แบบไกลตัวแบบ ฟรีค่าขนส่งแบบ ตามจำนวนสินค้าที่สั่งซื้อตามราคารวมมวลรวมนะครับ แล้วก็ตามน้ำหนักสินค้า ครับ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการสั่งซื้อคร่าวๆครับผม อันนี้อาจจะเป็น flow เหมือนกับ flow ที่ไม่ได้มีอธิบายเรื่องของการยกเลิกการอะไรไปนะครับ ก็คือ เป็นขั้นตอนปกติเลย ก็คือกรณีที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเข้ามาเนี่ย สถานะของระบบจะขึ้นว่ายังไม่ชำระเงิน กรณีที่ลูกค้าแจ้งชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระบบจะขึ้นว่ารอตรวจสอบการชำระเงิน นะครับ ร้านค้าตรวจสอบและทำการยืนยันการชำระเงินเรียบร้อยเนี่ย สถานะจะกลายเป็นระบบว่าจะกลายเป็นเตรียมส่งของ หลังจากที่ขึ้นว่าเตรียมส่งของเนี่ย ร้านค้าจะต้องแพ็คสินค้า แล้วมา book กับระบบว่าทำการจัดส่งแล้ว ตรงนี้สถานะก็จะขึ้นไปที่ ผู้ซื้อว่าเรามีการจัดส่งแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนปกติกรณีที่เลือกใช้การแจ้งชำระเงิน นะครับ ก็จะมีขั้นตอนตัวนี้ขึ้นเข้ามานะครับ ถ้าเทียบกับตัวของการใช้ระบบ Payment Gateway เลยก็จะถูกตัดออกไปก็คือลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเข้ามาเนี่ย ระบบก็คือถือว่าแค่ออเดอร์เฉยๆก็ยังขึ้นว่าไม่ชำระเงิน แต่ลูกค้าเนี่ยชำระเงินโดยที่ผ่านบัตรเครดิตนะครับ หรือเดบิตก็แล้วแต่หรือ PayPal เลยก็ได้นะครับ ค่าชำระผ่านระบบจะขึ้นว่าเตรียมส่งของทันที เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ต้องมีการตรวจสอบแล้วว่าเขาโอนมาตรงจำนวนหรือเปล่า นะครับ แล้วก็มาที่เรื่องของการแพ็คของ ร้านค้าเนี่ยก็จะต้องไปปรับสถานะว่ามีการจัดส่งเรียบร้อยแล้ว เนี่ยตัวอย่างแอปพลิเคชันนะครับ ก็ อย่างตัวนี้ก็คือเลือกใช้เมนู นะครับ เสื้อผ้าสำหรับผู้ชายนะครับ คลิกเข้ามาเนี่ยก็จะมาเจอเหมือนกับ รายการสินค้านะครับ คลิกเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาในหน้ารายการละ detail ละก็จะกดที่ Add to Cart หลังจากนั้นก็จะมี เข้ามาส่วนของตะกร้าสินค้านะครับ ก็จะบอกว่ารายการที่เราสั่งซื้อคืออะไร นะครับ ประเภทในการจัดส่งตัวนี้ก็สามารถ set up ได้นะครับ ว่าเราต้องการจัดส่งแบบค่าขนส่งคงที่หรือฟรีไปเลยก็ได้ หรือจะคิดตามน้ำหนักคิดตามราคารวม นะครับ ก็ยอดรวมตรงนี้ก็คืออ้างอิงจาก จำนวนสินค้าทั้งหมดบวกค่าขนส่งก็จะได้ยอดรวม กรณีที่จะต้องการสั่งซื้อก็กดที่ Check Out นะครับ การกำหนดสถานที่จะส่งก็คือกดที่ New Address ขึ้นมาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าถ้ายังไม่มีเลย ถ้ามีแล้วเนี่ยที่จริงแล้ว มีเคย add ที่อยู่แล้วนะครับ ก็ สามารถเลือกที่อยู่นั้นได้เลย แต่ถ้าไม่มีก็ต้องมากด new address แล้วก็ กำหนดตำแหน่ง GPS นะครับกำหนดที่อยู่ในการจะส่ง หลังจากนั้นก็เป็นการยืนยันอีกทีว่า เป็นการสรุปอีกทีว่าสินค้าทั้งหมด 1 ชิ้น ราคาเท่าไหร่ ให้จัดส่งที่ไหน แล้วก็ทำการกดออเดอร์เข้าไป ก็หลังจากนั้นก็จะมีอยู่ 2 แบบที่ว่าก็คือค่ากรณีเป็นแบบยืนยันการชำระเงินเนี่ย ก็จะต้องเข้ามาที่ confirm payment นะครับ แล้วก็จะมีการ confirm ในรูปแบบต่างๆ เช่น จำนวนเงินโอนนะครับ ระบุยอดโอนไปว่าเราต้องการโอนเท่าไหร่นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นเรื่องลักษณะของเลือกธนาคารที่เราทำการโอน นะครับ เวลาแล้วก็ไฟล์ที่ต้องการแนบไปเพื่อยืนยันอีกทีหนึ่ง แล้วก็กดยืนยันเพื่อทำการโอน ว่าเพื่อไม่ใช่ทำการโอนครับ เพื่อเป็นการบอกกับระบบว่ามีการโอนไปละ ตรงนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ทางร้านเนี่ยก็ต้องเข้ามาเช็คทีว่ายอดเงินที่โอนมาเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่านะครับ หรือถ้าจะเป็นการยืนยันการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตเดบิตหรือ PayPal เนี่ยก็จะมีอีกเมนูขึ้นมาก็คือเป็น Make a Payment นะครับ ก็เลือก PayPal นะครับ กรณีที่ใช้เงินใน PayPal เลยก็สามารถกดที่ ตัวนี้ได้เลย นะครับ หรือกรณีที่จะต้องการชำระด้วยบัตรเครดิตหรือเดบิตเนี่ยก็จะต้องเข้ามาที่เมนูนี้ก็จะมีขั้นตอน ในการยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์คร่าวๆของตัวระบบ ขายของออนไลน์ก็คือเป็น flow ที่ลูกค้าเขาจะเห็นนะครับกรณีที่ลูกค้าเขาจะสั่งซื้อสินค้าเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องทำกระบวนการดังนี้ออกมานะครับ หรือถ้าเป็นแอปพลิเคชันจริงขอลองจำลองการสั่ง ผ่านแอปพลิเคชันจริงๆให้เห็นเลย นะครับ ก็จริงๆแล้วตัวนี้แอปพลิเคชันก็จะได้มาประมาณนี้หน้าตา กรณีที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าก็เข้าไปที่เมนูใดเมนูหนึ่ง กดเลือกสินค้าครับ แล้วก็กด add to cart สินค้าก็จะมาที่ระบบตะกร้าแล้ว นะฮะถ้าเราไม่เอาตัวไหนเราก็ลบออกนะครับ ถ้าจะส่ง 80 บาท นะครับ เราได้ส่วนลดด้วย เราอาจจะมีการกำหนดค่าส่วนลดบางอย่างเข้าไปนะครับ ในเรื่องของตัวนี้คือใช้ระบบสะสมแต้ม นะครับ ไม่ใช่ส่วนลดที่เราตั้งไว้ให้นะครับ แต่ว่าเป็นระบบสะสมแต้มที่เอามาใช้งานคู่กับระบบ m-commerce กรณีที่เราต้องการใช้ ระบบสะสมแต้มคู่กันเนี่ยเราก็กำหนดได้ว่า 20 แต้มเนี่ยที่เขามีเนี่ยสามารถลดได้กี่บาท กรณีนี้คือลูกค้ามีทั้งหมด 1,000 3,000 แต้มนะครับ แต่ว่าก็สามารถเลือกได้ว่าเขาจะใช้แต้มไหม หรือถ้าไม่ใช้ก็กด0คืออยากสะสมไว้เก็บไว้ก่อน นะครับ หลังจากนั้นก็ ด้านล่างตัวนี้ point reward เพราะว่าตัวนี้ผมเซตตัวระบบสะสมแต้มไว้ด้วย ก็จะบอกว่า ถ้าซื้อสินค้าราคาเนี้ยจะได้ทั้งหมด 250 แต้มนะฮะ ตอนนี้ก็เลยเลือกอาจจะเลือกกด check out แล้วก็ยืนยันอีกทีหนึ่ง นะครับ กรณีที่ผมว่าเมื่อสักครู่ที่ทำให้ดูคือกรณีที่มี address อยู่แล้วเนี่ยคือที่อยู่อยู่แล้วเนี่ยสามารถกดเพื่อ ไปได้เลย นะครับ แต่ถ้ายังไม่มีที่อยู่ก็กด new address ได้นะครับ ก็คือกำหนดตำแหน่งใหม่ แต่ถ้าอันนี้ผมขอไม่ทำให้ดูนะฮะก็คือเราก็เลือกใช้ที่อยู่เดิม นะครับ แล้วกดยืนยัน ครับ ก็จะเป็นหน้า confirm แล้วก็ ยืนยันการคำสั่งซื้อเข้าไปที่ระบบ นะฮะระบบก็จะขึ้นมาแล้ว นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เซตตัวระบบ payment gateway ก็เลยยังไม่ได้โชว์ตัวนั้น แต่ว่าถามว่าถ้ามีโชว์เนี่ยก็จะ มีเมนูตัวนี้ขึ้นมาให้ make a payment นะครับ กรณีที่เชื่อมกับ payment gateway เราสามารถเลือกดูออเดอร์ย้อนหลังได้ว่าเราเคยสั่งอะไรไปแล้วบ้างที่ view your order list นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้เห็นว่าเรามีคำสั่งซื้อตัวไหนอะไรเมื่อไหร่ยังไง มาย้อนหลังได้อะไรที่ยังเป็นสถานะที่ยังอาจจะยังไม่ เรียบร้อยเนี่ยเราก็เข้าไปจัดการมันได้นะครับ เราจะ cancel order ก็ได้ นะครับ นี้ก็สามารถทำได้เลย ครับ กรณีตัวนี้คือยังเป็นสถานะของการเช็ค checking stock อยู่เพราะว่าระบบเนี่ยเปิดฟังก์ชัน กรณีที่ไม่ได้เปิดแบบ automation ก็คือจะต้องรอให้ทาง ร้านค้ายืนยันออเดอร์มาก่อน ถึงจะมีการ เลือกแจ้งโอนเงินไปได้นะครับผม ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ